สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Ruksuda Yodprom หกสามหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองเก้า กลุ่ม เอส หนึ่งศูนย์เก้า ค่ะ วิธีการเสพยาเสพติดนะคะก็คือ หนึ่ง ทางปากค่ะ มีการกิน การเคี้ยว การอม การอมไว้ใต้ลิ้น การซุกไว้ตามเหงือกค่ะ สอง ทางจมูกค่ะ คือการสูดและการดมค่ะ สาม การสูบนะคะ คือการคลุกบุหรี่แล้วก็สูบ สูบบ้องอาจสูบผ่านไอน้ำหรือว่าไม่ผ่านน้ำก็ได้นะคะ อาจจะเป็นการสูบควันหรือเป็นไอระเหยก็ได้ค่ะ สี่ การฉีดค่ะ คือการฉีดใต้ผิวหนัง การฉีดเข้ากล้ามเนื้อ และก็การฉีดเข้าเส้นเลือดดำค่ะ และการเสพยาเสพติดทางอื่นนะคะ ก็คือก็คือการสอดทวาร ซุกไว้ใต้หนังตา หรือว่าทำเป็นลิปสติกทาปากค่ะ สาเหตุของการติดยาเสพติดนะคะ หนึ่ง คือการอยากรู้อยากลอง อยากสัมผัสค่ะ สอง ถูกเพื่อนชักชวนนะคะ ส่วนใหญ่จะพบในกลุ่มของวัยรุ่น เพราะว่าต้องการให้เพื่อนๆในฝูงเนี่ยยอมรับค่ะ สาม ถูกหลอกลวงนะคะ อาจจะมาในรูปแบบต่างๆ เช่น เอ่อ ขนม น้ำ ยา เป็นต้นนะคะ สี่ ค่ะ เพื่อใช้ลดความเจ็บปวดทางร่างกายค่ะ ห้า เกิดจากความคึกคะนอง และขาดสติยับยั้งค่ะ ซึ่งคิดว่าคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนเก่งอยากลอง ถึงรู้ว่ายาเสพติดเป็นสิ่งที่ไม่ดี แต่ด้วยความคึกคะนองค่ะทำให้คนพวกนี้นะคะ อยากมีความเด่นในฝูงเพื่อนค่ะ ก็คือจะติดยาเสพติดไปเลยค่ะ หก นะคะ ภาวะสิ่งแวดล้อมรอบตัวนะคะ ก็คือ เช่น ครอบครัวแตกแยก สมาชิกในครอบครัวไม่เข้าใจกันทำให้เยาวชนคนหนึ่งเนี่ยหันไปหายาเสพติดได้ง่ายค่ะขอบคุณค่ะ